ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยพันตำรวจโทนวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมปฏิบัติการลดคัดแยกขยะมูลฝอยและการจัดการประเภทขยะอินทรีย์โดยการฝังถังย่อยเศษอาหารขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรบริเวณพื้นที่โล่งกลางแจ้งหลังที่ทำการเพื่อใช้สำหรับการแยกย่อยขยะอินทรีย์พันตำรวจโทนวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาลในทุกมิติซึ่งในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รณรงค์ให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงภาคครัวเรือนร่วมกันคัดแยกขยะประเภทอินทรีย์หรือขยะเปียกครัวเรือนออกจากขยะทั่วไปทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะต้นทางเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสามารถกำจัดขยะมูลฝอยได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการภายใต้ปฏิบัติการจังหวัดสะอาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามแผนรณรงค์แยกก่อนทิ้งตลอดจนเป็นการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกเรื่องการคัดแยกขยะส่งเสริมให้เกิดการส่งเสริมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญรู้จักและเข้าใจในการคัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือนสำหรับถังย่อยเศษอาหารที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นำมาใช้เป็นถังพลาสติกขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรมีฝาเปิดด้านบนนำมาเจาะรูด้านล่างฝังลงในหลุมลึกประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรสามารถรองรับขยะได้ประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อสัปดาห์ถังดังกล่าวนั้นจะดักเก็บความร้อนจากธรรมชาติช่วยการหมุนเวียนของอากาศทำให้เร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ดินช่วยดูดซับกลิ่นและป้องกันการเกิดแมลงวันสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ตามธรรมชาติสามารถเข้าออกและเก็บของเสียได้อย่างอิสระเพื่อเป็นการย่อยสลายของเสียในถังเป็นกระบวนการย่อยสลายแบบใช้ออกซิเจนลดการเกิดแก๊สมีเทนธาตุอาหารที่เป็นของเหลวไหลลงสู่พื้นที่โดยรอบ